วันนี้จะมานำเสนอเมนูที่เหมาะสมกับวัยรุ่น เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับวัยรุ่นก่อนนะคะ หนึ่ง จะรับประทานอาหารได้มาก แล้วก็สองต้องการอาหารที่มีพลังงานโภชนาการสูง สาม วัยนี้ค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับรูปร่าง สี่ พฤติกรรมการบริโภคของชายและหญิงแตกต่าง เมนูที่อยากนำเสนอคือแกงจืดไข่น้ำหมูสับค่ะ ที่เลือกเมนูนี้ก็เพราะว่าอิ่มอยู่ท้อง อร่อยแล้วก็มีสารอาหารหลากหลาย และก็เมนูนี้ทำง่ายมากๆ ขั้นแรกเตรียมวัตถุดิบ วัตถุดิบก็ตามนี้เลยนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกก็หมักหมูสับก่อนนะคะ แล้วขั้นที่สองก็ทำไข่น้ำค่ะ แต่ขั้นที่สามก็ทำแกงจืด แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ ง่ายนิดเดียวเอง นี่เป็นตัวอย่างวิดีโอขั้นตอนการทำแกงจืดไข่น้ำนะคะ กินแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ